อืม ไม่เอาไม่เข้าใกล้
แมวจันเจ้าหนูไม่ต้องเลย
รู้ทำรู้ทำ
เข้าอ่ะใส่แล้ว
เขาเหนื่อย
เจ็ดปีนี้ถือว่าแก่แล้วใช่ไหม โอ้ยังอีกเหรอ
ยังเหรอมันอยู่มันประมาณสิบปี
ฮะ
<laughs> โอ้ยจนจะไอแค่ อ๋อ ไหนนกยูง นกยูง
โหอะไรเนี่ย เนี่ย
อืม
นกเนี่ย
เฮ้ยระวัง เป็นโรคกลัวเสือไม่กล้าเข้าใกล้
เขาจะไปเอากลัวเดี๋ยวเกิดดวงไม่ดีนะ
อืมใช่มันจะหงุดหงิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เฮ้ยดูมันดุมันดูมันดุ เนาะ
อ่า
แล้วคนนั้นเขาเอาอะไรไปให้มันนะ ฮะ คนนั้นเขาเข้าไปทำไม
ให้อาหารป่ะอ๋อไม่ใช่คนคุมคนคุม
เขาให้อะไร
คนคุม ไม่ใช่หมาลูกเสือ
ห้องห้องอยู่ห้องห้อง เลยเธอถ่ายเถอะ ได้ก็
ตัวนู้น
อ่ะ
ทั้ง
ปีเลย
หมดทั้งปี
เจอใครก็โม่หมด
ดูอะไรก็โม่หมดเลย
ตกลงมันโม่หรือมันมั่วเนี่ย
ไปไม่ออกเนี่ยไม่มีที่ออก
โอ้ ตัวใหญ่จัง ใหญ่จังจับไปสิ
เอาไม่กลัวเหรอ
มีแล้วจะไม่กลัว เต่า เต่าเร็วตุ๊เต่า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 
เดี๋ยวสิ
เต่าบก เต่าบกไม่ลงน้ำ
เออกล้าแล้วกล้าแล้ว อ่า
รู้ไม่มีชีวิต